สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศนำเนาะก็สบายดีทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข้อยก็อยู่ที่บ้านคำซันเมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็สิมาประกาศตามหาลูกให้นี่แหละแม่ที่อยู่ข้างหน้าแหละสบายดีแม่
สบายดี
โดยแม่ชื่อจังไดเนาะ
ชื่อแม่แตนจ้ะ
ชื่อแม่แตนบ่
โดย
อ๋อปัจจุบันนี่แม่แตนเห็นหยังเนาะ
โอ้ยหาหน่อไม้หน่อมันหาหน้าปลาทางก็บ่มีดินดอนที่อยู่ก็บ่มีคือในนี่คอดินระบาวเพิ่นอยู่บ่มีดินบ่มีเฮือนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ พอมือนี่ได้
กูมือนี่ค่ะบ่มีข้าวบ่มีน้ำกินหาไปจังซี่แล้วหาหน่อไม้หน่อมันพอได้ซื้อข้าวกระโปงกระป๋องกินน้องนุ่งเอ้ยเงินข้าวก็บ่มี
เอ่ อ ก็คือแบบว่าที่ว่าอันแม่บอกนี่ลูกแม่หายนี่เพิ่นไปไทยแต่ดนแล้วบ่
เพิ่นไปไทยแต่ดนเลยอุ้ยหลายปี
จักปีแล้วเนาะ
สิบปลายปี
สิบปลายปีแล้วบ่
โดยสิบปลายปีแล้วบ่เห็นเพิ่น
เออ เพิ่นเคยติดต่อมาหาเจ้าอยู่บ่ซะ
อือบ่เคยบ่เคยติดต่อ
บ่ บ่เคยเลยบ่
อือ
อ๋อ
บ่เคยติดต่อเลยจนลูกใหญ่เดี๋ยวนี้ลูกก็เลี้ยงไปจังซี่แหล้ว
เอาเพิ่นเพิ่นมีครอบครัวอันอยู่บ้านเมื่อก่อนบ่หรือว่าจั่งใดเมื่อก่อนเพิ่นเอาลูกอยู่ฝั่งไทยเอามาให้เจ้าเลี้ยงบ่หรือว่าจั่งใด
ต้นตาลอืม เพิ่นได้ลูกอยู่ฝั่งไทยแหละมาให้แม่เลี้ยง แล้วเพิ่นไปไหม
อ่าผัวผัวเพิ่นเป็นผัวอันคนไทย
นะ ผัวน่ะเป็นผัวคนลาว
อ๋อคนลาวเนาะ
คนบ้านพักค้า
โดยโดยโดย
ผัวน่ะเลิกกันตั้งแต่มีท้องได้สามเดือน
อ่าอ่า
แม่แล้วมาคั่วเอานี่ค่ะ
เออเพิ่นคือสิบ่เจอลูกสาวเพิ่นเนาะถ้าถ้าแบบว่าลูกสาวเพิ่นมาออกกล้องนี่ก็ได้
กับป้า จะบ่จื้อ
ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หั้นนะ
โดยสิบ่จื้อบ่จื้อเนาะ
เพราะว่า
บ่จื้อบ่จื้อ
เอามาตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะจัก
ยังน้อยๆสามสามมื้อเอามาเลี้ยงน่ะเอามาเลี้ยงสามมื้อ
จักเดือน สามมื้อ เอามาให้เจ้าเลี้ยงสามมื้อแล้วเพิ่นก็ไปกรุงเทพอีก
โดย โดย
โอ
มาเลี้ยงน่ะสามมื้อมาเลี้ยงเองคั่วเองนั่นนี่น่ะ
้ ออกกล้องบ่นางมาให้แม่เจ้าเบิ่งดู
ออกกล่องแล้วแม่
ถ้าแม่เจ้าเห็น
ให้แม่เห็นหักสิบ่จื้อดอกเนาะ
คือสิบ่จื้อดอกพ่อแม่พี่น้อง
อืมบ่จื้อ
สบายดีป้าลุงนะนาง
สบายดีลูกสบายดีได้ไหม
สบายดีเออเข้าโรงเรียนอยู่บ่
พี่น้อยเด้อ เขาอยู่หักบ่มีเงินส่งเสริม
อื ม บ่เออ
บ่มีเงินบ่มีปื้มนี่แหละทุกอย่างเรียก
จักจักขวบแล้วเพิ่นตอนนี้เนาะ
สิบจ้ะ
สิบแล้วบ่
สิบปลายปี
อ๋อ
เกี่ยวเขานี่ก็พอดีสิบเอ็ดปี
โดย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 มาถิ่มลูกแล้วก็ไปเลยเนาะ
สิบลูกแล้วไปเลี้ยงเอาเลยล้านน้อย
แม่นหั้นแหละเฮาบ่เลี้ยงจักไผสิเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
ไปกิน เลย
อื
ถูกเนี่ยคือนี่นี่แล้วนี่นะ
ม เพื่อนเพิ่นก็ทุกข์ยากแม่มีลูกจักคนซะแม่
แม่นะมีลู อยู่สามคน
สามคนเนาะ
โดย
ผู้ที่หายเป็นลูกกกบ่
อ้อ ลูกคนโตพุ่นเนาะ
คนโตแล้วคนกลางกะอยู่กรุงเทพโรคโควิดก็บ่ได้แวะเฮ็ดงานแม่ก็เลย
ตอนนี้ได้
โดย
เพิ่นก็ติดต่อหาเจ้าอยู่ติซะ
ยังบ่ได้เห็นสามเดือนแหละ
บ่เห็นสามเดือนแล้วบ่ได้ติดต่อมาหาเจ้านี่
ถ้าโรค โรคโควิดน่ะบ่เห็นเพิ่นติดต่อมาเลย
อ๋อคือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้
มิดจะโมบ่เห็นมิด
อ่า
บ่เห็นข่าวเห็นข่าวเลยนะอันนั้นก็ได้
คนน้อยได้ซะบัดนี้อยู่บ้านบ่คนน้อย
นี่นี่ผู้หลานี่
อ๋อสิบสี่บ่
สิบสี่ปีมา
อ๋อได้สิบสี่ปีเนาะลูกคนลาเพิ่น
โดยลูกชายนี่แหละโดย
ผัวเจ้าได้ซะปัจจุบัน
ผัวตาย
เสียชีวิตแล้ว
โดยเสียชีวิตแล้วตายเสียในเฮือนหลังนี่แหละ
เสียแต่ดนแล้วบ่
เสียได้โอ้ยหลายปีเลย
เออ
สามปีแล้วคนเสียสี่ปีนี่แหละ
โดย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 
ก็หากินไปตามที่โรคโควิดก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าก็หากินคันบ่ไปก็บ่ได้กิน
บ่ไปหาก็คือสิบ่ได้เนาะ
โอ้ย
ไปหาหน่อมงหน่อไม้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แบบนี้แหละนี่
ไปหาเลย แม่
ออกไปหาก็บ่ได้กิน
ไปหาบ่ได้กินคือนั่นนี่แหละ
ถ้าลูกถ้าเต้าก็
โอ้ยบ่ลูกก็ยากบ่ได้อยู่บ่ได้กินเออดินก็ดินดอนก็บ่มีเฮือนจะอยู่ก็บ่มีนี่แหละ
ยากเนาะ เราบ่ได้ติดต่อมาลูกก็ได้สามเดือนก็ ผู้กกแฮ่งคักเนาะไปแล้วไปเลย
มิดเลยบ่เห็นหยังว่า
เอ อ
ถูกยากนี่นี่แหละดินก็บ่แม่นดินตัวเองดินบ่าวขออยู่นำเพิ่น
อื
จะเปิดสิไหลไปหมู่ได้เพิ่นจะดีเพิ่นแขอยู่จะหายเพิ่นก็เลยนี่เนาะดินเพิ่นเลย
ม
หากขออยู่ไปเลยเห็นนะหาบ่แม่นได้อสะ
บ่อันเพิ่นไปนี่แม่ก็รู้บ่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ แถวใด อันลูกสาวเจ้านี่
ก็บ่ฮู้คือกันแหละ
บ่รู้เลยบ่
บ่ฮู้เพิ่นไปเองเพิ่น
อ๋อเพิ่นไปเอง
โดยเพิ่นไปเองเพิ่น
ชื่อเพิ่นจั่งใดน้อ
ชื่อเพิ่นน่ะนางน้อย
นางน้อย
โดย
กะว่าจักปีเนาะนางน้อยนี่
ชาวปลายปีชาวเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
โดย
เออ
ชาวเอ็ด
หรือว่าแม่จำอายุลูกผิดบ่
จำอัน ก็หม่องจำหมอเป้านี่แหละเนาะ
เป้านี่จะเช่าหาไม่มีแล้วเจ้าคนนี้ก็เช่าหก
เออ โดยโดยโดย
ดินจะพูดปีเอื้ออาจน้องเขาหัน
อืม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 
ไม่น้อยกูก่อน
มันจื้อบ่ได้เนี่ยอือเอาสิจำป้าว่าเอาสุป้าเราบ่จัก
บ่ได้จดไว้บ่
อืมบ่ได้จดไว้
ชื่อนะชื่อ
เจ้าเป็นหนังสืออยู่บ่จ๊ะ
บ่เป็นหนังสือว่าตรงๆโลดหนังสือบ่เป็น
เอ้ ยจำพอเนาะ
ชื่อหมอ
ก็เลยแบบ
บ่เป็นหนังสือ
เขาห้อง เขาห้องในใต้หางลูกเอ้ย
ลูก อายุเท่าใดเท่าใดก็เราบ่รู้เนาะ
บ่ฮู้ฮู้แต่ชุมหน่อยที่อยู่นำแบบนี้แหละฮู้จัก
เออ
อัน
จะมีบ่รูปกับเจ้าให้เราเบิ่งซะอันรูปลูกสาวเจ้า
ก็มีใบเดียวนี่
ใบเดียวบ่
โดยมีใบเดียว
อ๋อนี่เด้เอาจับเบิ่งดูแม่
ใบเดียว
นี่เนาะ
โดย
หน้าตาลูกสาวเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อ๋อ อันนี้คือรูปแต่งมันบ่นี่
หูแตกเลย
รูปแต่งก็คล้ายๆอันเดียวกันบ่กับ
ไข่อันเดียวกันนี่แหละ โดยอันเดียวกัน
หน้าตา
หน้าตานี่อันเดียวกัน
อ๋อ นี่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นตายร้ายดีจั่งใดเนาะ
โดย
จักไปอยู่ทางใด
บ่ฮู้
ถ้าได้เบิ่งคลิปก็ติดต่อมาหาแม่แหน่เด้อ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าสิพ้อหรือบ่พ้อเฮาก็อยากตามหาให้เนาะแม่เนาะแม่ชื่อจั่งใดเนาะแม่
โดย แม่หาชื่อแตนพ่อหาชื่อสอน
แม่ชื่อแตนเนาะพ่อชื่อสอนแต่ว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
โดย พ่อเสียชีวิตแหละแต่ลูกนะแม่ยังบ่ฮู้ซ้ำนะ
ลูกก็บ่ฮู้ว่า
ไปส่งข่าวส่งข้าวหั่นแหละ
พ่อเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
โดย
เด้หน้าตาลูกสาวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ ตอนนี้นะบ่คิดว่าเพิ่นสิอยู่กรุงเทพบ่เจ้าเจ้าก็คิดบ่ว่าเพิ่นสิอยู่กรุงเทพตอนนี้หรือว่า
กะยังบ่ฮู้คือกันว่าอยู่ไสอะนะบ่จัก
เคยไปเบิ่งหมอเคยไปหยังมาอยู่บ่
ไปเบิ่งหมอดูบางบ่อนเขาก็ว่ายังบางบ่อนเพราะว่าเสียแบบเสียนะ
อ๋อมันบ่มีหยังแน่นอนเนาะ
หมอ โดยบ่มีหยังแน่นอน
ไปเบิ่งหมอไปเบิ่งดอกอันดอกมงดอกไม้ก็
โดย
บางบ่อนก็ว่าว่าบ่อยู่แล้วบางบ่อนก็ยังว่าซั่นซะ
บางบ่อน โดยบางบ่อนน่ะมียังอยู่แต่อยู่ต่างจังหวัด
เออ
บัดบางบ่อนเพราะว่าว่าเสียชีวิตเพราะว่า หนนะ
ค่อยคิดว่า ลูกเจ้า ยันออกไปต่างจังหวัด เพิ่นเคยเห็นงานอิหยังเกาะแรกๆ
จังหวัด ที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดงานขายกับข้าวกับน้ำแบบนี้นะ
ขายกับข้าวกับน้ำบ่ อืม ขายกับข้าวกับน้ำอยู่แถวกรุงเทพเนาะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่แถวเขตใดเนาะพ่อแม่พี่น้องฮู้แต่ว่า
โดย โดยบ่ฮู้
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหั้นนะ
โดย
เออ ไปแบบไปบาร์บันโพนเคยไปบ่แม่
ไปแล้ว
ไปบะแล้วบ่
ไปบาสองปีแล้ว
สองปีแล้วไปแก้แล้วบ่
โดย แก่แล้วก็คือเก่า
เจ้าก็เฮ็ดสารพัดอยู่เนาะ
เฮ็ดเบิดบ่ทันได้แต่ยังบ่ทันได้แจกข้าว ว่าตรงๆว่าสิแจกข้าวหามันน่ะบ่มีคือนั่นนี่แหละ
อ๋อคิดว่าสิแจกข้าวหาอยู่บ่ เออบ่มีเงินมีคำว่าซั่นซะเนาะ
บ่มีเงินบ่มีคำนะได้เห็นเนี่ยแต่เขาแรงเขาง่ายแต่บ่มี
เอ
ถูกยาก
อทุกข์ยากเนาะ
คือนี่ขับมากกับหาแจกมาแล้วไป พอได้ข้าวซื้อกับข้าวโคกับของ
ไปหาหน่อไม้บ่มาขายแต่ละมื้อ
ไปหาหน่อไม้มาขาย จากโรคโควิดเพิ่นก็บ่ให้ไปหักไปหักบ่มีเด้ใช่
นี่เนาะหน้าตาลูก โอ้ โอ้ไปในเมืองบ่ได้เลยเนาะปัจจุบันนี่เนาะ
บ่ไปบ่ได้อีค้าขายน้ำบ้านน้ำเมืองนะพอได้ซื้อข้าว
คือว่าแล้วเพิ่นล็อกดาวน์เนาะ
โดย
ให้นาตะกร้าแม่เพิ่นก็บ่มีเด้อี
สิเว้าหลายข้าวแรงยังบ่ม
ลูกสาวก็ติดต่อมาหาแม่น่ะเนาะ
โดย
คิดฮอด
กินหอนได้แล้วโอ้
ลูกแฮงเนาะแม่เนาะ
ย เสือบ่กินหอน ยินข่าวว่าในนั้นนั่นนี่ยังแลนไปหานะ บ่มีกะย่างไปเห็นได้จ้ะ
ลูกคนที่สองก็บ่ได้ติดต่อมาจากเดือนแหละ
สามเดือนเลย
สามเดือนแล้วบ่ได้ติดต่อมาหาแม่นี่
แต่โรคโควิดและบ่เห็นบ่ได้โทรมา
คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะติดต่อมาหาแม่ก็ยังดีเนาะบ่มีเงินมีหยังก็ติดต่อมาให้แม่รู้ว่าลูกยังแบบสบายดีเนาะแม่เนาะยังอยู่แบบดีกินดีหั้นนะ
คือว่ามัน โดย โดย
อืม
หากินแล้ว
อันนี้ก็หายจ้อยไป สิบกว่าปีแหละ
โดย
เออลูกเพิ่นจนสิเป็นสาวแล้วเนาะ
ลูกจะเป็นชาวเลยเด้เห็นไหมเลี้ยงแต่น้อยๆต้มต้มข้าวใส่น้ำตาลนี่กินบ่มีนม
อันนี้ได้
โดย
หลานเจ้านี่ได้
หลานนี่แล้วบ่มีนมบ่มีเงินซื้อข้าวเด้
เออ
เอาน้ำข้าวให้ตีใส่น้ำตาลให้กิน
อืมอืมอืม
จนยั่งนะฮะ
คิดฮอดแม่อยู่บ่นาง
แม่
<laughs> เพิ่นก็อยากอายกล้องอยู่เนาะแม่ก็คือสิบ่จื้อลูกดอกเพราะว่าลูกสาวจนใหญ่เลยสิสิบปีเลยสิสิบเอ็ดปีเลย
เฮ้ยอันนั้นพอสอบก็อย่าเฮ้ยปัญหาสอบนี่มันก็น้อ่ยแต่ว่า
มาถิ่มไว้ตั้งแต ยังน้อยๆเนาะ มีรูปเดียวนี่เนาะแม่เนาะ
โดยมีหูเดียว
เอ อ รูปเพิ่นก็แบบเป็นรูปแต่งนี่หั้นนะ
โดยหูมันเพิ่นก็เพิ่นอยู่หั่นน่ะ
ก็สิแบบ ก็คือสิบ่ บ่คือปานใดแต่หน้าตาก็คือแบบอันนั้นอยู่เนาะ
อันอันเก่าอะไรน่ะเพิ่นหาแนวนี้
เอ อ อันนี้เพิ่นถ่ายแต่ตอนใดซะที่ว่า
ตอนตายเพิ่นเป็นสาวอยู่นะแม่
อันรูปแต่งนี่ได้
โดย แต่เป็นสาวอยู่นะแม่อันนี้นะ
อ่า
เพิ่นกำลังขึ้นซ้อนสาว
ก็ให้เบิ่งหน้าตาเพิ่นก็อยากคล้ายๆคือแบบลูกเพิ่นอยู่นี่ นางนางน้อยนี่เนาะอยากคือแม่อยู่เด้
นั่นเลย
ฮะเบิ่งก็ได้เนาะ
อืม
เอ
โดย
อแม่กับลูกก็จะคือกันอยู่
แม่แม่ลูกเพิ่นแหละอันนี้นะ
อื
แม่ใหญ่เอามาเลี้ยงแต่น้อยๆ
ม อืม ปัจจุบันนี่แม่ก็อึดข้าวอึดน้ำบ่
พูดแล้วซื้อข้าวกระป๋องกิน
ชื่อข้าว
กิโลกินข้าวซื้อข้าวโลโดย
ข้าวกิโล เออ
ถือว่าไล่ข้าวแรกยังบ่มีเนี่ยไปหาหน่อไม้นี่ฮะ
เออ แม่ว่าอึดข้าวอึดน้ำนี่หลายปีแล้วบ่
ข้าวโอ้ยหลายปีแล้วหลายหลาย หลายปี
ตั้งแต่ผัวยังยังผมบ่
แต่ผัวยังก็อึดเขาว่า
ผัวเจ้าเป็นคนบ้านใดซะแม่
เป็นคนบ้านเก่งจิ๊บ
ทางใดเนาะ
ขึ้นทางพระลานชัย
อ๋อแถวพระลานชัยพู้
โดย
ไปพ้อกันแบบใดเนาะบัดนี้
โอ้ยไปพบกันไปเห็ดเวียกเห็ดงานคือลูกไปนี่แหละมา
เออเจ้าเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยอยู่
โดย
ไปได้จักปีไปอยู่พุ่น
โอ้ยไปใช้สิพอสองสามปีเลย
อืมตอนเป็นวัยรุ่นเนาะว่าซั่นซะ
โดยได้วัยรุ่นพอแหละอือ
ไปแล้วก็พบหักกันแล้วก็มา
โดยแล้วก็มาผลโซ่แล้วมา
ผัวเจ้าหาป่วย
ปวดแล้วมา
เอ
มาอยู่บ้านก็บ่ได้พอสามเดือนสามดอกเดือนปลายมาเพิ่นก็เสีย
อ เสียได้หลายปีแล้วบ่
เสียได้สามปีนี่
อืม
เพิ่นเสียได้สามปีนี่
เราเป็นโรคไปช่าง
เพิ่นเป็นอันนั้นเป็นอันนิ่วมาไข่หลัง
อืมแล้วก็บ่มีการผ่าตัด
ผ่าตัดก็บ่มีเงิน
เงินบ่มีเนาะ
เงินบ่มีก็เลยปะกันไปจังซี่เลยน่าจะหาบ่มีได้จ้ะ
อืม
หาซื้อข้าวกระป๋องกระป๋องกิน
ลำบากเนาะ
หาซื้อกินแล้วโอ้ยตัวเอาหลาย
หาเงินแบบพอแต่ได้ซื้อข้าวนะหาหน่อมงหน่อไม้มาขายบิดยามหน่อไม้ชุมเจ้าไป หาหยังซะ
บ่มีแล้ว
ไปหาเขียดอะไรหาเขียดหากบอืมแหละ
หาเขียดหากบแล้วก็แลก
หาเขียดก็พอได้อยู่บ่ยามแลง
โอ้ยยำยำแหลกก็ลังเถือกก็ได้ลังเถือกก็บ่ได้
กันคืน
เออ เขียดเอาไปแลกข้าวบ่หรือว่าไปขายก่อนจะมาซื้อ
ไปไปแลก แลกเขาแลกน้ำปีน้ำหนองน้ำบ้านนี่แหละ
แลกแถวนี่แหละเนาะแถวหมู่บ้านเฮานี่แหละเนาะ
แถวเฮานี่หมู่บ้านเฮานี่นะแลกแถว
อื ม
เฮ้ยอันนี้ตัวจะตัดออก
ก็สิประมาณนี้เนาะ
อืม
ชีวิตของ
ดู
แม่เพิ่นก็ได้ แบบว่าก็คิดฮอดลูกหั้นแหละ
นี่แหละ ลูกแล้ว
อยากให้ลูกติดต่อมาหา
ดู
ชีวิตแม่ตอนนี้ก็ลำบากแฮงตอนนี้นะ
ดู
ข้าวสิกินก็ยังบ่มีเนาะ
ดู
แล้วก็ หาหน่อไม้แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่
โดย
มีแต่ไปหาหน่อไม้หั้นนะ
หาหน่อไม้พอได้ซื้อเขาวกินนี่แหล้ว
พอได้ซื้อข้าวซื้อหยังกินเนาะพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่าซั่นซะ
โดย ค่ายนี่ก็สิได้ลาชำนาโรคโควิดนี่ยังเก่งเขาก็ได้ดอกเขาช่องโล
อืม อืม
หากไปหาเห็นยังไงสัก หมูก็ซื้อทึกบัดนี้ก็พอได้ยามันพอได้ซื้อเขาวกิน
อืม โดยโดยโดย ที่ก็อาศัยที่อันน้าบ่าวอยู่เด้
ที่นะบ่าวโดยโดย
อ ลูกก็ถ้าไปได้ดีแล้วก็ถ้าเห็น แม่ก็ติดต่อมาทางข่อยได้ ถ้าเห็นแม่อยู่ในคลิปข่อยนี่นะ ก็ติดต่อมาหา ทางข่อยได้ข่อยสิมาส่งข่าวให้เนาะ
อืม
ก็ลงไปนี่ก็ เฮาก็บ่แน่บ่นอนว่าสิมี อันคนรู้จักเห็นบ่ถ้า ถ้าเพิ่นเห็นก็คือสิดีเนาะแม่เนาะ
โดยสาธุแล้วเห็นก็ได้
โดยโดย
พอเห็นเห็นว่า
อยากเห็นแล้วเพราะว่า
เห็นบ่ได้หยังกะยาก็ได้ยินข่าวยินข่าวลูกนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่นแหละ พอลูกบ่อันน่ะเนาะ
โดย
คันว่าลูกยังมีชีวิตอยู่นะ
โดย
แม่ก็อยากรู้แม่ก็บ่ได้ต้องการอิหยังหลายหั้นนะ
โดย
แค่อยากเห็นหน้าเห็นตากันหั้นแหละ
โดย
เพิ่นก็มาคือสิมาถูกอยู่ติแม่ มาบ้านเนี่ยนะ
ถือถือถือ
เออก็บ่อยากมาเนาะ
จังว่าคันยัง อยากให้ยังแล้วหลายนะอยากยินข่าวยินข่าวแล้ว
เพิ่นก็บ่คิดอยากมาบ้านแล้วเนาะ
ก็ จังว่า
เดี๋ยวเราสิ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือน แม่เพิ่นนำกันเนาะ
โดยโดย
แม่ของ นี่แหละของนางอันนี้แหละ
แม่แม่
อันนี้ นี่เนาะ
โดยจับได้ไหมล่ะ อืมหลาน
ไปเบิ่งเฮือนเพิ่นนำกันพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้เนาะเฮือนแม่เพิ่นก็ได้ ตะกี้ก็จุมเจ้าอยู่หมองได้ใช่ตะกี้
อยู่ที่บ่อนเดียวนี่แหละ
อ๋ออยู่ในบ่อนเดียวนี่เนาะบ่ได้ย้ายไปทางใด เฮือนมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
หัวเพื่อนกับบ่มีบ่อนสินอน
อืม นี่เด้เฮือนเพิ่น ติดต่อมาหาแม่เด้อถ้าได้เบิ่งคลิปเนาะ นี่ เฮือนเพิ่นก็ได้ ยังอยู่บนเก่าบ่ได้ไปทางใด แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะเสียไปแล้ว เสียไป หลายปีเติบแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะเฮือน โอ้หัวบ่เลย หญ้าก็ได้ ขาดขาดขีดขีด โอ้ โหปอโท นัก ขาดไปเลยเนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เด้อเฮือนเจ้าก็ได้ นี่ ติดต่อมาหาแม่เจ้าแน่ หลังจากที่เฮาพาเบิ่งห้อมๆเฮือนเพิ่นแล้วเนาะเฮาก็สิได้เมื่อเลยอ้าวแม่ฝากถึงลูกเจ้าแน่
โดย ฝากถึงลูกในเด้อส่งข่าวส่งข่าวในเด้อไปเห็นก็ได้บอกสื่อสื่อนางน้อย
บอกชื่อเพิ่นนำ โดย
อยู่บ้านคำซานเมืองชาพูทองแขวงสะหวันนะเขต ใครปกไปเห็นก็ส่งข่าวส่งข่าวมาในเด้อ
โดย ก็ติดต่อมาหาแม่เนี่ยเด้ออัน เจ้าของอันรูปติดต่อมาหาแม่เนี่ยคันว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะ
โดยส่งข่าวส่งข่าวให้แม่แน่
แม่ก็คิดฮอดหลาย คะแนนฮู้ว่าเพิ่นอยู่หม้องหั้นหม้องนี้ก็คือสิมีคนตามให้ได้อยู่
โดย
แม่ก็มีแต่ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหงอาหารแถวกรุงเทพแต่ว่า
โดย
บ่ฮู้ว่าเขตใดหั้นนะ
โดย
มันลดแบบยากๆแน่เนาะ ก็หน้าตาเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาละบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อ
โดย
ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้าสบายดีแม่
สบายด
โดีย